หน้าวัดเหลยอินณยอดเขาจิ้วเฟิงเขาหลิงซาน องค์หญิงพัดเหล็กบีบมือที่ประสานกันแน่น ประคองร่างกายที่สั่นเทาเล็กน้อยเอาไว้ พยายามทำให้ตนเองดูนิ่งและสงบ ในการเดินทางครั้งนี้ นางไปเยือนสถานที่ต่างๆมากมาย ทั้งราชาปีศาจที่มีมิตรไมตรีต่อกันในโลกมนุษย์ เทพเซียนที่รู้จักกันบนสวรรค์ เกาะเซียนที่อยู่นอกทะเล ยมโลกอันมืดมิด นางไปเยี่ยมเยียนจนครบหมดทุกที่แล้ว นางยังไปตำหนักดุสิตเพื่อขอพบอาจารย์อีกด้วย ทว่าอาจารย์เพียงแต่กล่าวเตือนอย่างจริงจังว่า บอกให้เจ้าเลี้ยงลูก ก็ไม่จำเป็นต้องทำตัวเป็นแม่จริงๆเรื่องนี้ปล่อยเขาอาละวาดไปให้เต็มที่ ขอเพียงพวกเจ้าสามีภรรยาไม่เข้าไปยุ่ง รับรองว่าไม่มีเรื่องลำบากแน่นอน คำพูดของอาจารย์ทำให้นางเจ็บปวดด้วยความผิดหวังโดยสิ้นเชิง นางรู้ดีว่าไม่มีผู้ใดยอมส่งกองทัพทหาร มาช่วยเหลือเขาเปลวอัคคีนั้น นี่ ก็คือลิขิตฟ้า แต่นางก็รู้จักบุตรชายของตนเองเป็นอย่างดีเช่นกัน กำเริบเสบสาร มีแค้นต้องชำระ ความทุกข์ทรมานที่ต้องเผชิญตลอดหลายปีมานี้ เว้นเสียแต่ว่าเขา จะได้ระบายมันออกมา ไม่เช่นนั้น คงทำได้แต่หักกระดูกสันหลังของเขาเท่านั้น ถึงจะสามารถช่วยเขาเปลวอัคคีให้หลุดพ้นจากการปิดล้อมได้ ด้วยเหตุนี้นางจึงมาที่นี่ เพื่อแก้แค้น แก้แค้นอย่างไร นางไม่มีความคิดอยู่ในหัวเลยแม้แต่น้อย ในสมองล้วนว่างเปล่า องค์หญิง อาจารย์เรียกให้ท่านเข้าไปพบ พระอานนท์ยืนอยู่หน้าประตูวิหาร คำพูดยังคงอ่อนโยนดังที่เคยเป็นมา นางยืดหลังตรง กำพัดใบตองที่ถือไว้อยู่ในมือนานแล้วจนแน่น กล่าวตอบด้วยเสียงแหบแห้งว่า ลำบากท่านแล้ว บนทางเดินสู่พระวิหารนั้น มีแปดมหาวชระและพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ขนาบสองข้าง นางคล้ายกับจะได้ยินเสียงหัวเราะ ทว่าสิ่งที่สายตามองเห็นนั้น ก็คือใบหน้าท่าทางที่สง่าของเหล่าพระอรหันต์ เดินไปจนถึงฐานแท่นดอกบัว นางเงยหน้าพลางคุกเข่าลง กำพัดในมือแน่น นางราชสีห์ เจ้ามีเรื่องอันใดจึงมาขอพบข้า นางยังคงเงียบและออกแรงจับพัดเอาไว้ เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถพัดวายุเทพออกมาได้ทุกเมื่อ ภายในพระวิหารเงียบงัน ทุกสายตาจับจ้องมาที่นาง นางรู้สึกได้ว่าพระวัชระกำลังเบิกตาด้วยความโกรธ พระอรหันต์กำลังเบิกตาด้วยความไม่พอใจ พระพุทธรูปทั้งหมดกำลังเปลี่ยนเป็นใบหน้ากราดเกรี้ยว ข้า นางก้มลง ศิษย์ ศิษย์มาคารวะถามไถ่แทนอาจารย์ เสียงหัวเราะกังวานดังจนสั่นสะเทือน ในเสียงหัวเราะนี้นางได้ยินเสียงร้องไห้โยเยของทารก เสียงหัวเราะไร้เดียงสาของเด็กน้อย เสียงคำรามด้วยความโกรธของเด็กหนุ่ม ได้ยินเสียงดอกไม้ผลิบานร่วงโรย ต้นหญ้างอกงามหมู่นกโผบินมานับร้อยนับพันปี และได้ยินฐานที่ยังคุกรุ่น มอดดับลงที่เขาเปลวอัคคี เช้าจรดค่ำทำการงานเหนื่อยทนฝืน ทั้งวันคืนจัดการบ้านไร้การว่าง ฟ้ามิสนคนต้องเห็นใจตนพลาง โคมบ้านใดยากสว่างสุดทุกทน องค์หญิงพัดเหล็ก